ครับ รีวิวกางโต๊ะให้ดูครับ จะมีที่ล็อกครับ กางก็ได้ จริงๆกางคนเดียวก็ได้นะครับ ง่ายๆ พอยกขาขึ้นมาก็ มันก็จะมีตัวล็อกอย่างนี้ครับ เราก็สามารถดึงให้ตึงแล้วก็กดค้ำได้ครับ มีขาล็อกอย่างเงี้ยสองด้านครับ ซ้ายขวาเลยครับ ข้างละสองตัวก็เป็นสี่ตัวครับ แล้วเราก็จะยาวครับ เมตร 75 ครับ ความยาวของเมตร หน้ากว้างก็ 80 ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเวลาเก็บก็เก็บง่ายครับ ขึ้นเหยียบได้นะครับ แข็งแรงครับ ครับผม เอาเก็บ เก็บเลย เราก็จะเคาะนี่ให้มันกลับมานิดนึงครับ ก็จะเก็บง่ายครับ เข้ามา ใส่ท้ายรถเก๋งได้ครับ ตัวนี้จะใส่ท้ายรถเก๋งได้ แล้วก็จะมีตัวล็อกครับ ล็อกไว้ไม่ให้ดึงออกได้ครับ ก็ประมาณนั้นครับ เสร็จสมบูรณ์แบบครับ